สวัสดีครับมาดูผลงานพระเครื่องหน้าร้านนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นหลวงพ่อคูณรับเสด็จ3โค้ดนะครับรับเสด็จ3โค้ด ผิว แบบว่า เป็นลุ้งนะครับแล้วก็ออก องค์นี้ขยื่นนะครับรับเสด็จ อ๋อแตกนะตัวอ่างแตก ตัวหนังสือเนี่ยมีตัวขยื่น ไปด้านหลังมีเงานะเงาหลวงพ่อซ้อนอยู่นะครับ ตอก3โค้ดนะเต็มเต็มไปนะครับ นี่โค้ด พระเนี่ยอยู่ในซีนนะ ไม่อยากแกะเลยนะเพราะพระสวย พระสวยดู ผ่านถุงก็สวยนะดูผ่านถุงก็สวยนะ ตัวหนังสือเนี่ยขยื่นหมดเลยด้านหน้า ตอกโค้ดเต็มๆนะผิวออกเป็น เขาเรียกว่า ออกเป็นลุ้งๆดำออกเข้มนะครับนี่หายากนะ พระสวยมาก3โค้ดนะครับ3โค้ดเอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาท หน้าขยื่น 2,000 บาทรับเสด็จ องค์นี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ หลวงพ่อเกษม พระ กล้องไปจับตรงไหน หลวงพ่อเกษมพปล.ปี2523เหรียญพปล.ปี2523หลวงพ่อเกษมพระสวย จมูกโด่งๆ ด้านหลัง เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหลักยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงพ่อเกษม พระสวยจมูกโด่งเอา 1,500 บาทนะครับ พระสวยคมๆ 1,500 บาทต่อโค้ดนะ เน้นแต่ของสวยนะวันนี้ สมเด็จพระครูมูลวัดปราสาท เอา สัก 1,200แล้วกัน เนี่ย พระครูมูลวัดปราสาท เนื้อสวยๆ สมเด็จพระครูมูลวัดปราสาทบุญยวาสปี 06 หน้าตาติดชัดแบบนี้นะครับเอา 1,200 บาทนะ 1,200 บาท เหรียญหลวงปู่กาหลงนะตอกโค้ด เลเซอร์นะและโค้ดณที่สังคติ เหรียญพญาหมูนะ พญาหมูพลิกแผ่นดินหลวงปู่กาหลงเอา400 บาทนะ รหัสเลขโค้ด25304นะเลขโค้ดเหรียญนะ ลำดับที่25304พญาหมูพลิกแผ่นดินนะครับ เอา400หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว หลวงพ่อสนิทนะ จระเข้มหาลาภหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ เนื้อดินผสมผง ด้านข้างเป็นจระเข้2ตัวนะครับแล้วก็เป็น พระพุทธนะฮะ ล้อมด้วยจระเข้ หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยอันนี้เอา500 บาทสภาพสวยสมบูรณ์ จระเข้มหาลาภหลวงพ่อสนิท เหรียญยิ้มหวานหลวงปู่เอี่ยมนะครับ ยิ้มหวานหลวงปู่เอี่ยม ทองแดงไฟสวยๆ ยิ้มหวานหลวงปู่เอี่ยม สภาพสวยสมบูรณ์นะครับผิวเดิม สภาพสวยผิวเดิมแบบนี้นะครับ เอา 3,600 บาทนะ 3,600 บาท เหรียญค้างเขา หลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ก็เหรียญประสบการณ์ อีกหนึ่งรุ่นนะครับราคายังจับต้องได้นะค้างเขาหลวงปู่เอี่ยม พระสวยผิวไฟตามซอกยังเยอะอยู่นะครับยังเยอะอยู่ เหรียญข้างเขาเนี่ยเอา 1,200 บาทนะครับไวๆเลย 1,200 บาท ใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ